รปภ.ใจแข็งไล่ชายแก่เหมือนคนไร้ค่า แต่ไม่ถึงนาทีต่อมาเขากลับหน้าซีดเหงื่อแตกท่วม เพราะความจริงของชายแก่คนนั้นทำให้ทั้งบริษัทต้องหยุดเงียบ แสงแดดยามเช้าสาดลงบนป้ายนำทางหน้าอาคาร ลมอุ่นพัดชนประตูหมุก เสียงรถติดดังสะท้อรปภ.หนุ่มยืนพิงเก้าอี้พลาสติก สีหน้าเบื่อล้าเหมือนไม่อยากเร่อ เขากวาดตามองผู้คนที่เดินผ่านไปมาอย่างเร่งรี จนสายตาหยุดลงที่ชายแก่ร่า เสื้อเก่าซีด รองเท้าขาดริ มือสั่นๆถือซองเอกสารยับยู่ ชายแก่เดินเข้ามาช้า ยกยิ้มบางๆเหมือนอยากขอความชั่ว ลูกขอเข้าไปพบฝ่าหน่อยนะเสียงแกแผ่วจนแทบไม่ได้รปภ.ขมวดคิ้วทันที เข้าไม่ได้ขลัดไม่มีใบนั้นไม่มีนัดหมาย เขากางแขนขวาง สายตาแข็ง น้ำเสียงห้วนเหมือนฟันมีดกรี ชายแก่ก้มหน้า เหมือนลังเลว่าจะถอ ฉัดมีเรื่อง สำคัญจริงๆเสียงที่สั่นทำให้รปภ.รู้สึกหงุดหงิด สำคัญอัศรไม้มลายก็เข้าไม่ได้ขลัดกลับไปเถ ลมแรงวูบหนึ่งพัดจนใบไม้ปลิวเกลือ ชายแก่ยืนนิ่ง มือที่ถือซองสั่ง ดวงตาขาวหม่นเหมือนเก็บบางอย่างไม่ยา รปภ.หันหน้าหนี เม้มปาก ขยับวิทยุประจำตา ว่าจะแจ้งหัวหน้าให้มาพาชาแก่ไอ แต่แล้ว เสียงฝีเท้าหนักๆดังมาจากในอาคา เฮ้ยนะคุณลู่ทำอะไรกับคุณนี เสียงหัวหน้าแผนกฝ่ายบุคคลดังลั่นรปภ.สะดุ้ง รีบยืนตัวตระ ชายแก่ค่อยๆเงยหน้า ดวงตาที่ดูโรยล้าสะท้อนแสงอาทิตย์ เหมือนแววบางอย่างที่รปภ.ไม่เคยเห็น หัวหน้าแผนกรีบวิ่งออกมา หน้าถอดสี หอบหายใจแรงจนได้ยิ นี่ถ้าประธานใหญ่เจ้าของบริษัทเรา คำพูดยังไม่ทันจบ หัวใจรปภ.กระตุก เลือดในกายเหมือนหยุดหาย ลมรอบตัวเงีย คนกำลังเดินกลับชะงันรปภ.รู้สึกเหมือนโลกหมู่ เขามองชายแก่ใหม่ และสิ่งที่เห็นทำให้สั่นคือ ดวงตาชายแก่เปลี่ยน จากความเหนื่อยล้าเป็นแววที่เย็นเยือ เหมือนรู้ทุกอย่าง เหมือนกำลังจับตามองเขามานา ชายแก่ก้าวหนึ่งเข้ามา ใกล้จนได้กลิ่นเหงื่อจางๆปนกลิ่นเก่าๆของเอกสาร เจ้าไล่ฉัดทำไมเหร เสียงแกเบา แต่เหมือนกดทับจนรปภ.แทบขยับไม่ได้ เขาพยายามอ้าปาก แต่ลมออกมาเพียงเละ หัวหน้าแผนกรีบก้มหัว ผมขอโทษครับถ้าพนักงานผมเข้าใจผิดครับ แต่ชายแก่ยังไม่ละสายตาจากรปภ.
ลมหายใจของรปภ.ติดขัด ขาเริ่มสั่ง เหงื่อผุดออกเต็มแผ่ ในหัวมีแต่ความกลัด ความผิด ความสงสัยว่าทำไมชายแก่ที่ดูเหมือนคนหลงทาง กลับมีอำนาจบางอย่างที่กดเขาจนขาอ่อ ชายแก่ยกมือขึ้น ช้า นิ่ง เหมือนจะบอกอะไรบางอย่าง ชายแก่ชี้ปลายนิ้วตรงมาที่อกของรปภ.ปลายนิ้วที่สั่นเบาๆแต่เหมือนกดลึกเข้าไปในกระดูรปภ.กลืนน้ำลายลำบา หัวใจเต้นแรงจนเหมือนจะทะลุออกมานอ เสียงรอบข้างเงียบ แม้แต่ลมก็เหมือนหยุดพัน ชายแก่ขยับริมฝีปาก ช้า หนัก เหมือนทุกคำถูกลากออกมาจากส่วนลึกของอก ดูคนแค่พานอกเหรรปภ.เผลอก้มหน้า ไม่กล้าสบตา เพราะดวงตาคู่นั้นเริ่มมีแววบางอย่าง เหมือนเจ็บ เหมือนผิดหวัด เหมือนรู้สึกว่าโลกภายนอกไม่เหลือความเมตตาอี ชายแก่ยื่นซองเอกสารยับยับไปให้หัวหน้าแผนก ปลายนิ้วสั่นเล็กน้อย แต่มั่นคอ หัวหน้ารีบรับ เปิดซอง แล้วหน้าซีดลงอี เหมือนเจอสิ่งที่ไม่คิดว่าจะได้เหตุ ภายในซองคือป้ายประจำตา เก่า ซีด แต่ยังเห็นตราบริษัท และรูปถ่ายของชายแก่เมื่อ20 กว่าปีที่แล้ว หัวหน้าแผนกหันมามองรปภ.เหมือนอยากจะพูดอะไร แต่ก็พูดไม่ออก ชายแก่สูดหายใจลึก ช้า เหมือนคนที่แบกอะไรหนักในใจมานาน สายตาเขามองไปรอบๆอาคาร ผนังกระจกสะท้อนแสง โต๊ะประชุมไกลๆ รูปผู้บริหารบนกำแพง ทุกอย่างคือสิ่งที่เขาเคยซ่า ครั้งหนึ่งเคยพา ครั้งหนึ่งเคยภูมิไอ แต่ตอนนี้ ไม่มีใครจำใด เขาก้มลงมองพื้น ก่อนจะพูดเบาๆ จนแทบเป็นเสียงกระซิบ คนเราวันหนึ่งก็แก่ก็เหียก็ไม่มีใครจำรปภ.รู้สึกเหมือนมีอะไรจุกขึ้นมาถึงอก ลมหายใจขาดช่วงไปชัด หัวใจมันเจ แต่ไม่รู้ว่าเพราะกลัว หรือเพราะเห็นบางอย่างที่สะท้อนตัวเอง เขาอยากพูดขอโทษ แต่ลิ้นก็แข็ง คอแห้ คำมันไม่ออกมาเลย ชายแก่เงยหน้าช้า ดวงตาแดงวา เหมือนคนที่ผ่านอะไรมามากเกินกว่าจะเล่าให้ใครฟัง เขาเดินผ่านรปภ.
ก้าวช้าๆแต่ทุกก้าวเหมือนเหยียบลงบนใจของรปภ.จนบุ และทันทีที่เขาเดินลับเข้าไปในอาคารรปภ.ก็รู้สึกได้ ว่ามีสายตาหลายคู่เริ่มมองเขา บางคู่ตำหนิ บางคู่สมเพ แต่ทุกคู่มีสิ่งหนึ่งเหมือนกัน ความเงีย ความหนัก ความรู้ว่าความผิดพลาดบางอย่าง มันหนักเกินกว่าจะลบไปง่ายรปภ.ยืนตัวแข็ง เหมือนโลกหยุดหมุก ลมที่เคยพัดแรงกลับเงียบกริบ แต่ในอกกลับมีเสียงดัง ดังชัด ดังจนกลบน้ำเสียงของทุกคนรอบตา เสียงหนึ่งที่กำลังเติบโตขึ้นจากภายใน เสียงที่เขาไม่อาจหลบหน้าใด เสียงของความจริตที่กำลังไหลย้อนกลับมา เสียงนั้นดังขึ้นเรื่อยๆในอก เหมือนค้อนหนักๆทุบซ้ำลงที่เดิมรปภ.เผลอกำมือแน่นจนเล็บจิ้มเนื้อ เหงื่อซึมหลังคอ ลมหายใจติดขัด เขามองไปทางประตูอาคาร ที่ชายแก่เพิ่งเดินละ บานประตูสะท้อนเงาตัวเองกลับมา เงาที่ดูเล็ก บาง และสั่นกลัวกว่าที่คิด ทันใดนั้น หัวหน้าแผนกเดินกลับออกมา สีหน้าเครีย เปื้อนความกังวะ เข้ามาหน่อมีเรื่องต้องคุยดัว เสียงเขาเบา แต่หนักเหมือนก้อนหินวางลงกลางอกของรปภ.รปภ.ก้าวตามเข้าไป ขาอ่อน เหมือนยืนไม่มาก อากาศในโถงอาคารเย็น แต่ในอกกลับรุมร้อ เสียงเครื่องปรับอากาศดังหึ แต่ไม่ช่วยให้ใจเขาสงบลงเลย หัวหน้าแผนกหยุดตรงหน้าลิฟต์ หันมาหาเขา สายตาที่มองมาไม่ใช่ความโกรธ แต่เป็นความผิดหวัง และความผิดหวังนั้นทำให้รปภ.รู้สึกเหมือนหายใจไม่ออก รู้มาว่าคุณทำอะไรลงสระไม้มาลาย คำถามเบาๆ แต่เหมือนฟ้าผ่า รปภ.เม้มปาก พูดไม่ออก เพราะทุกอย่างที่อยากแก้ตัว มันไร้น้ำหนัก ไร้ความหมาย เมื่อเทียบกับสิ่งที่เขาเพิ่งทำใส่คนที่สร้างบริษัทนี้มาแต่เริ่ม เสียงลิฟต์ดังติ ประตูค่อยๆแยกออก ภายในลิฟต์สว่างจ้า แต่รปภ.กลับรู้สึกเหมือนแสงนั้นแทงตา จนต้องหลบสายตาเหมือนคนทำผิด หัวหน้าแผนกก้าวเข้าไปก่อน แล้วหันกลับมามองรปภ.ไปชัดท่า เรียกพบคุณโดยตรง คำว่าเรียกพบโดยตรง ทำให้หัวใจรปภ.ร่วงลงไปถึงปลายเท้า เขาชะงัก ขาก้าวไม่ออก ราวกับพื้นดึงตัวไว้แน่ ภาพชายแก่ลอยเข้ามาในหัว ใบหน้าที่ซ่อนความเจ็บ ดวงตาที่มีทั้งความผิดหวังและบางอย่างลึกกว่านั้น บางอย่างที่รปภ.ไม่อยากตีความว่ามันคืออะไร เขาก้าวเข้าไปในลิฟต์ช้าๆลมหายใจสั้น มือสั่น ประตูลิฟต์ค่อยๆปิด ทิ้งความเงียบอัดแน่นอยู่ภายใน เลขชั้นค่อยๆไต่ขึ้น ทีละชั้น เสียง ติ๊ง ติ๊ง ช้า หนัก เหมือนนับถอยหลังสู่บางอย่างที่รปภ.ไม่อาจหลบหนีใด และเมื่อประตูเปิดออกสู่ชั้นบนสุด อากาศด้านนอกนิ่งจนวังเว เย็นจนขนอื่น เหมือนพื้นที่ตรงนั้น กำลังรอให้เขาก้าวเข้าสู่บางอย่างที่ไม่อาจถอยกลับ โถงชั้นบนนิ่งเงียบ พรมสีเทาดูหนา แต่กดยวบใต้ฝ่าเท้ารปภ.เหมือนจะกลือ ไฟเพดานสว่างจ้า แต่ความสว่างนั้นกลับทำให้เขารู้สึกเวียนหัว เหมือนถูกจับจ้องจากเงาที่มองไม่เห็น หัวหน้าเดินนำ ช้า มั่นคง เสียงรองเท้าหนังกระทบพื้นดังแผ่วๆ แต่ทุกก้าวเหมือนตอกย้ำว่า สิ่งที่รปภ.กำลังเจอ มันหนีไม่ไกล หน้าประตูห้องประธานใหญ่ ป้ายชื่อเก่า แต่มันวาวเหมือนมีใครขัดทุกวะรปภ.กลืนน้ำลายลำบาก คอแห้งเหมือนกระดาษ มือทั้งสองเย็นเฉียบจนรู้สึกช้า หัวหน้าหันกลับมามอง พยักหน้านิดๆ เหมือนส่งสัญญาณให้เตรี มือหัวหน้าเคาะประตู เบา แต่ก้องสะท้อนยาวในหัวรปภา เหมือนเสียงมันไหลเข้าไปในกระดู และหยุดอยู่ที่กลางอกจนแน่นขึก เข้ามา เสียงชายแก่ดังออกมา ช้า ทุ้ม แต่แฝงพลังบางอย่างรปภ.ขนลุกสู้ทันที หัวหน้าเปิดประตู กลิ่นบางอย่างลอยออกมา กลิ่นกระดาษเก่า กลิ่นไม้วลนัท กลิ่นเวลา กลิ่นที่ทำให้รปภ.รู้สึกเหมือนกำลังก้าวเข้าไปในอดีตของใครซัก ชายแก่ยืนอยู่ข้างโต๊ะ เก้าอี้ผู้บริหารเลื่อนออกเล็กน้อย เหมือนมีการประชุมเพิ่งจบไป แสงจากหน้าต่างตกกระทบด้านข้างใบหน้าแก ทำให้เห็นริ้วรอยลึก ริ้วรอยที่เหมือนบอกเรื่องราวทั้งชีวิต แต่ดวงตาคู่นั้น ยังคงคม ยังคงนี่ ยังคงทำให้รปภ.ต้องหลบตา ชายแก่ขยับตัว ช้า เหมือนคนที่ก้าวผ่านเวลามานานเกินไป เข้ามาสิรปภ. 9 1 2แต่เท้าหนักจนแทบยกไม่ขืด หัวใจเต้นแรงจนได้ยินในหู เสียงมันดังเหมือนกลอง แต่ไม่เป็นจังหวะ กระแทกแรง เหมือนจะหลุดออกมาเมื่อไหร่ก็ไอ ชายแก่เลื่อนสายตามามองเขาตรงๆแววตานั้นไม่มีความโกรธ ไม่มีความโม แต่กลับว่างเปล่า ว่างจนรปภ.รู้สึกเหมือนถูกดึงออกจากตัวเอง เหมือนตนกำลังยืนอยู่ในความผิดที่เปิดเผยจนหมดเป ชายแก่ยกมือขึ้น แต่ที่ขอบโต๊ะเบาๆแล้วพูดด้วยน้ำเสียงที่กดต่ำลงกว่าเดิม รู้มะว่าฉันเคยเป็นแค่ชายแก่แบบที่ไม่มีใครมองเห็นมาก่อนรปภ.เผลอเงยหน้า ประโยคนั้นทำให้ใจเขากระตุก เพราะมันไม่ใช่เสียงคนตำหนิ แต่มันเหมือนเสียงคนที่เคยเจ็บ เจ็บจนเกินจะเล่าชัด ชายแก่เดินอ้อมโต๊ะ ช้า นิ่ง เหมือนทุกก้าวตั้งใจ จนมาหยุดอยู่ตรงหน้ารปภ.ใกล้พอให้เห็นรอยแผลเล็กๆบนหน้ามือ รอยที่เหมือนผ่านการทำงานหนักมาเป็นสิบสิบปี ชายแก่ยกมือ เอื้อมมาใกล้หน้าอกของรปภ.อีกครั้ง และก่อนที่ปลายนิ้วจะแตะลงบนยูนิฟอร์มสีหม ชายแก่พูดประโยคหนึ่ง ประโยคที่ทำให้เลือดในกายรปภ.เย็นวาบเหมือนน้ำแข็ง ฉัดก็เคยถูกไล่แบบที่แกทำนี่แห รู้มะ คำพูดนั้นเหมือนฟ้าผ่ากลางหัดรปภ.สะดุ้ง เหมือนมีมือบีบอกแน่นขึ้นในทันที เลือดในกายเย็นเฉียบ ขาอ่อนจนแทบสุ ชายแก่ขยับปลายนิ้ว แต่ลงตรงอกเสื้อรปภ.เบาๆแค่ปลายนิ้ว แต่เหมือนคมมีดเฉือนลึกเข้าไปใต้ผี วันนะฉันใส่เสื้อเหมือนนี้แหยืนเฝ้าประตูแบบแก น้ำเสียงแกสั่นนิดๆไม่ใช่เพราะโกรธ แต่เพราะสิ่งที่อยู่ในความทรงจำมันหนักเกินกว่าจะวางลงไอรปภ.หายใจสั้น หัวหมุน เพราะประโยคต่อมาที่ชายแก่พูด มันทำให้โลกทั้งใบคล้ายหยุดนิ่ง แต่รู้มะคนที่ไล่ฉัดวันนะคือเจ้านาฉัด เองรปภ.เงยหน้าแทบไม่ขืด คำว่าเจ้านา กระแทกซ้ำในหัด เหมือนเสียงแตกของแก้ว สะท้อนวนไม่หยอ ชายแก่ยิ้มบางๆ แต่เป็นรอยยิ้มที่เจ็บ เจ็บจนแทงตาคนมอง เขาบอกว่าฉัดดูไม่น่าเชื่อดูไม่มีประโยชน์ดูเป็นคนแก่ไร้ประโยชน์รปภ.รู้สึกเหมือนส่องกระจก เห็นตัวเองเมื่อไม่กี่นาทีที่แล้ว เห็นน้ำเสียงห้วนห้วน เห็นสายตาที่ตัดสินกันแค่ภายนอะ ชายแก่สูดหายใจลึก กลิ่นไม้ในห้องผสมกับกลิ่นกระดาษเก่า อวนจะนอนประภารู้สึกเวียนหัว เหมือนกำลังจมลงในกาลเวลาของใครสัก ฉัดจำความรู้สึกวันนะใดชัด ชายแก่พูด ดวงตานิ่ง เหมือนภาพในความทรงจำยังคมเท่าเดิม มันหนาเหมือนถูกเหยียเหมือนหมดค่าทั้งที่ฉัดก็ทำงานมาทั้งชีวิตรปภารู้สึกเหมือนหัวใจตัวเองถูกดึงออกมาเปลือ ไม่มีเกราะ ไม่มีข้ออ้าง เหลือแต่ความผิดดิบๆที่วางอยู่ตรงหน้าอย่างน่าอะ แต่ชายแก่มองเขา ไม่ใช่มองเหมือนผู้บริหารมองลูกน้อง แต่เหมือนคนแก่คนหนึ่ง ที่กำลังบอกความจริงแก่คนที่เดินตามรอยเดอ และวันนี้ ชายแก่เอียงหน้า สายตาคมขึ้นช้า ฉัดแค่อยากรู้ ว่าคนรุ่นใหม่จะทำเหมือนเขาไหม คำพูดนั้นแทงลึก จนรปภาเผลอถอยก้าวหนึ่ง แต่ขาไม่มีกำลัง แทบเซ ชายแก่ถอนหายใจยาว ปลายนิ้วที่แตะอกของรปภาค่อยๆลดลง แต่เบาๆเหมือนปล่อยภาระหนักออกจากตา แล้วก็ฉัด ได้คำตอบละรปภาชะงัก หัวใจวูบ เหมือนกำลังรอคำตัดสินสุดท้าย ชายแก่ขยับริมฝีปาก ช้า นิ่ง เหมือนกำลังเลือกคำ ที่จะใช้ชี้ชะตาใครบางคะ คำตอบที่ไม่น่าดีใจเท่าไหรปภารู้สึกเหมือนทรุดลงทั้งร่า แม้ขาจะยังยืนอยู่ แต่ภายในกลับพังลงทีละช้า หูอื้อ เหมือนเสียงรอบตัวหายไปหมด เหลือแต่เสียงหัวใจเต้นแรง ไม่เป็นจังหวะ ชายแก่หมุนตัว เดินกลับไปทางโต๊ะ เสียงรองเท้าของแกลากเบาๆบนพรม แต่กลับดังเหมือนกรีดลงกลางอกของรปภาแต่ละก้า หัวหน้าแผนกยืนนิ่ง ไม่พูด สายตาเหมือนรอให้ใครคนหนึ่งยอมรับความจริง หรือไม่ก็ล้มลงต่อหน้าเสียเลย ชายแก่หยุด หลังโต๊ะ วางมือบนพนักเก้าอี้ นิ้วสั่นนิดๆ เหมือนแบกเรื่องราวทั้งชีวิต ตอนฉัดถูกไล่วันนั้น เสียงแกเบา แต่ก้องชัดในหูประภาจนทั่วสั่ง ฉัดสาบานกับตากว่าถ้ามีคนแก่เดินเข้ามาหาฉัดแม้จะดูไม่น่าเชื่อฉัดจะไม่มองเขาแค่ภายนอกรปภาชงา คำสาบานนั้น เหมือนก้อนหินใหญ่ ทับลงกลางอกของเขาเต็มๆชายแก่ค่อยๆหันกลับมามอง สายตาไม่แข็ง ไม่โกรธ แต่เป็นสายตาของคนที่เจ็บเพราะประวัติศาสตร์ กำลังซ้ำรอยอีกครั้ง แต่วันนี้แกทำให้ฉัด เห็นเลย เขาหยุด หายใจลึก เหมือนกลืนคำบางคำไว้ในคอ รปภารู้สึกเหมือนโลกหมุน ทุกเส้นเลือดในกายเต้นแรง เหมือนลมหายใจจะขาดลงตรงหน้า ชายแก่ยกมือ ช้า นิ้วชี้สั้นๆแต่มั่นคง ชี้ตรงมาที่รปภาอีกครั้ง และคราวนี้ น้ำเสียงหนักกว่าเดิม แกไม่ได้แค่ไล่ฉัด หัวใจปภากระโดด คอแห้งผาก นิ้วมือสั่นจนกำไม่อัก ชายแก่ก้าวเข้ามาอีกครั้ง ระยะใกล้จนรปภาได้กลิ่นลมหายใจจา กลิ่นชรา กลิ่นชีวิต กลิ่นเวลาที่ผ่านมาหลายสิบปี แกไล่โอกาของตา เองไปด้วย คำพูดนั้นพุ่งเข้ากลางอก แรงกว่าเสียงตวาดทุกชนิด แรงกว่าโทษใด แรงจนรปภาถอยใจหาย ชายแก่หันไปทางหัวหน้าแผนก พยักหน้าเบาๆ เหมือนบอกบางอย่าง ที่รปภาไม่อาจได้ยิ หัวหน้าแผนกหน้าเสีย เหมือนโทษหนักเพิ่งถูกกำหนน เขาหันมามองรปภา ด้วยสายตาที่เย็นลง และเต็มไปด้วยการยอมรับว่าทุกอย่าง มันเปลี่ยนไปแล้วรปภารู้สึกเหมือนอากาศหายไปจากห้อ เหมือนกำลังจะล้ม เหมือนคำตอบไปที่ชายแก่จะพู คือคำที่ทำลายทั้งงาน ทั้งชื่อเสียง ทั้งอนาค ชายแก่หันกลับมาอีกครั้ง ช้า นิ่ง และพูดคำที่ทำให้เวลาหยุดนิ่ง ฉัดตอบให้แกรับผิดชอบสิ่งที่แกทำด้วยวิธีที่ ชายแก่หยุดคำ ยืนนิ่ง ปลายนิ้วแตะพนักเก้าอี้เบาๆ เหมือนกำลังตัดสินใจครั้งสุดท้ายรปภาแทบหยุดหายใจ หัวใจเหมือนจะหล่นลงพื้น ทุกอย่างในห้องเงียบ จนได้ยินเสียงไฟบนเพดานหึ่มเบาๆ ชายแก่หันกลับมามอง สายตาไม่แข็ง ไม่เย็น แต่ลึก ลึกจนรปภารู้สึกเหมือนถูกมองทะลุทั้งตัว วิธีที่ไม่ใช่การไล่อรปภาชะงา เผลอเงยหน้ามองทันที ดวงตากว้างขึ้นเล็กน้อย เหมือนไม่คาดว่าจะได้ยินประโยคนั้น ชายแก่ถอนหายใจ ยาว ลึก เหมือนปล่อยบางสิ่งที่แบกไว้มานา ฉัดไม่อยากให้คนหนึ่งทำผิดซ้ำแบบที่ฉัดเคยเจอ หัวหน้าแผนกมองชายแก่ เหมือนจะถาม แต่ชายแก่ส่ายหัวเบาๆ เป็นสัญญาณให้เขาเงียบไว้ ชายแก่ขยับเข้าใกล้รปภาอีกครั้ง จนระยะใกล้พอจะเห็นรอยสั่นเล็กๆบนเปลือกตาแก รปภาได้กลิ่นจางๆของน้ำมันผม กลิ่นแบบคนรุ่นเก่าที่คุ้นตาในภาพถ่ายโบราณ กลิ่นที่ทำให้บรรยากาศอบอุ่นขึ้นเล็กน้อย ฉัตรให้แกชดใช้ด้วยการเรียนรู้ น้ำเสียงหนัก แต่ไม่ใช่ความโกรธ เป็นความหวังแฝงบางอย่างรปภากับพริบตาที ไม่แน่ใจว่าตัวเองได้ยินถูกหรือไม่ ชายแก่ยิ้ม เล็กมาก แต่จริง จริงจนทำให้รปภารู้สึกร้อนวาบกลางอก ตั้งแต่ว่านี้แกจะถูกย้ายไปทำงานในส่วนต้อนรับพิเศษของฉัตร รปภาอ้าปาก ทำหน้าไม่ถูก เพราะส่วนต้อนรับพิเศษของประธานใหญ่ คือแผนกที่ต้องเจอกับแขกระดับสำคัญ ลูกค้าเก่า หุ้นส่วน หรือแม้แต่ผู้สูงอายุที่เคยมีบทบาทในบริษัท ชายแก่พูดต่อ เบา แต่ชัด แกจะได้เจอคนแบบฉัตรทุกว่าคนที่เคยมีค่ากับที่นี่ แต่โลกภายนอกลือ หัวใจประภาสั่น แต่เป็นความสั่นแบบแปลก เหมือนความอุ่นค่อยๆแผ่เข้ามาแทนความกลัว ช้าๆชายแก่ยื่นมือออกมา นิ้วงอเล็กน้อย เหมือนคนที่ผ่านงานหนักมาทั้งชีวิตรปภามองมือคู่นั้น ลังเล แต่สุดท้ายก็ยกมือขึ้นจับ เบา ช้า ด้วยความเคารพมากกว่าครั้งใดในชีวิต มือชายแก่เย็น แต่มั่นคง ไม่สั่นอีก เหมือนคนที่ตัดสินใจถูกแล้ว จำไว้นะคนเรามีค่ามากกว่าเสื้อมากกว่าใบหนามากกว่าอายุรปภาก้มหน้า ความอับอาย ความเสียใจ รวมกับความตั้งใจใหม่ แน่นเต็มอกจนรู้สึกหายใจลำบาก ชายแก่ปล่อยมือ แล้วเดินกลับไปที่โต๊ะ ช้า แต่รอบนี้ แผ่นหลังของแกไม่ได้ดูหนักเหมือนตอนเดินเข้ามาครั้งแรก ดูเบาขึ้น เหมือนวางความเจ็บบางอย่างลงแล้ว หัวหน้าแผนกหันมาพยักหน้าให้รปภา เหมือนบอกว่า โชคดีแล้วรปภาก้าวถอยหลัง ช้าๆก่อนโค้งศีรษะ ลึก จากใจ แล้วหมุนตัวเดินออกจากห้อง เมื่อประตูปิดลงรปภายืนอยู่ในโถงยาว ไฟสว่าง เงาตกลงบนพื้นพรมอย่างเรียบเนีย ลมหายใจแรกที่เขาดึงเข้าไป เบา แต่มีกลิ่นของความเปลี่ยนแปลง เหมือนบางสิ่งในตัว กำลังเริ่มต้นใหม่ และเขารู้ในทันทีว่า นี่ คือบทเรียนที่ไม่มีตำราเล่ แต่จะติดอยู่ในหัวใจเขาไปตลอดชีวิต